โอ้ยช่วยด้วยช่วยพวกเราด้วยแม่จ๋า เออ
ประกาศประกาศชาวเมืองทุกคนจงฟังตอนนี้เมืองของเราได้เกิดโรคระบาดซอมบี้ยักษ์ได้บุกล้อมเมืองเราไว้หมดแล้ว
พวกเราไม่รอดแน่นี่พวกเราจะต้องตายเหรอเนี่ยไม่เอานะฉันยังไม่มีลูกสาวตัวน้อยๆเลยอะฉันยังไม่อยากตายฉันยังไม่อยากตาย
นี่พวกนายตรงนั้นน่ะมันยังมีวิธีรอดจากที่นี่อยู่นะ
ฮะจริงเหรอ
ใช่คนจำนวนมากเนี่ยถูกซอมบี้จับกินที่นี่แต่รถของพวกเขาเนี่ยยังใช้การได้อยู่ทางเดียวที่พวกนายจะรอดนั่นก็คือขับรถพวกนี้เนี่ยลุยฝ่าฝูงซอมบี้ไป <coughs> ฉันขอตั้งชื่อแผนนี้ว่าสไลเดอร์หนีซอมบี้ ฮะ
ฮะ
เอองั้นสไลเดอร์หนีซอมบี้ฮะ
ฮะ
อ่าสไลเดอร์หนีซอมบี้ก็ได้
ฮะ
ฮะ
อ่ะถูกแล้ว
ถูกแล้ว นี่ก็ตลกจังเลยพวกนายรีบไปเอารถพวกนั้นเถอะก่อนที่มันจะหมดนะ
นี่พวกเรารีบขึ้นรถแล้วโอ้ยรถเหลือน้อยซะด้วย นี่ฉันจองคันนั้นนะฉันจองคันนั้น
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ
นั่นน่ะแบ่งพวกเราบ้างสิไม่แบ่งหรอกฉันจะเอาคันนี้ฉันจะเอาคันนี้
ไม่ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้เนี่ยเรากันในเกม Roblox นั่นเองวู้ฮู้ วู้ฮงวู้ฮู้อะไรเดี๋ยวก็กินซะหรอก เฮ้ยน่ากลัวชะมัดเลยซึ่งครั้งนี้นะคะเราต้องสไลด์ในน้ำสลามพวกนี้ค่ะเพื่อหนีเจ้าซอมบี้ยักษ์พวกนั้นว้า <laughs> ตายแล้วว้ายช่วยด้วย โอ้โหยเอือดไม่ อือ
ไอ้เจ้าบ้าเอ้ยชนเราทำไมล่ะเนี่ย แอมอันดับแรกนะเราต้องหารถดีๆสักคันก่อน
เฮ้เราจะเอารถอะไรดีเรา
ระดับอย่างสล็อตชั้นสูงอย่างฉันนะนะนั่นก็ต้องนี่เลยรถเมล์โถรถเมล์อุ้ยมันไปแล้วอะรถเมล์รอผมด้วย
ไม่รอหรอกพวกเราจะรีบหนี
โว้ยฉันไปด้วยโอ้
ใจร้ายชะมัดเลยพวกนั้นน่ะนี่เราเอารถบรรทุกก็ได้
เน่เน่เน่เดี๋ยวเดี๋ยวฉันขอรถบรรทุกแล้วกันนะ
วู้ฮู้
นี่จะไม่เหลือให้เราสักคันเลยหรือไงเราไอ้พวกขี้งก
เอาละรถคันแรกของเรามาแล้วค่ะนั่นก็คือนี่เลยเจ้ารถตำรวจคันเล็กค่ะ
เอาล่ะนั่งเลย
โอ้โหดูดิหัวกระทะลุออกมา
เอาล่ะ let's go
วู้ ไปแล้วไปแล้วโอ้โหดูตรงนั้นสิซอมบี้กำลังแลบลิ้นอยู่เลย วืบวืบ วืบโอ้ยไม่ถึงเออ
รถตำรวจ นี่นายหนักไปหรือเปล่านี่เจ้าสล็อตเฮ้ยช่วงนี้ฉันลงพุงนิดหน่อยอะ
รถตำรวจไม่ได้ไม่เป็นไร ครั้งนี้นี่เลยรถเมล์จัดไป ลองกันสักตั้งหนึ่งเจ้าซอมบี้วู้ฮู้
โอ๊ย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 นายเคยขับรถมาก่อนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เคยอ่ะฉันขับแต่รถรถจักรยานอ่ะว้าวรอดค่ะรอดรอดรอด เอาละเราผ่านด่านซอมบี้ลิ้นยาวมาแล้ว ช่วย ตอนนี้นะคะน้ำสลามไหลลงมาโอ้โห รถลอยฟ้า
นี่นี่นี่นายขับดีๆหน่อยสิ
ฉันจะขับยังไงเอารถมันหงายเงือบแบบเนี้ย เราจะรอดไหมเนี่ยเฮ้ยถ้าเราโดนน้ำพิษพวกนั้นแล้วก็เราอาจจะตายก็ได้นะเออโอ๊ยโอ๊ยนี่ตายแล้วตอนนี้เพื่อนของเรานะคะแสดงแสงยานุภาพเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะช่วยนายเองฉันมีพลังวิเศษอ่ะ เอาละโอ้โหนั่นมันซอมบี้อะไรเนี่ย
ถ้าเป็นแถวบ้านฉันแล้วก็คงจะเรียกว่าซอมบี้ผมอาม่าแน่นอน
ว้าว เอาละอึ๋งผ่านด่านซอมบี้ผมอาม่าไปแล้วอ้าว เอ้ยหลุดออกมาแบบนี้เลยเหรอ
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น
รถตำรวจก็ไม่ได้รถเมล์ก็ไม่ได้ต่อไปมาเลยรถบรรทุกดีกว่า เจ้ารถบรรทุกน่าจะช่วยเราได้ค่ะนี่เจ้ารถบรรทุกฉันเลือกนายแล้วนะอือดู
ฉันว่าควันมันดูแปลกๆนะ
โอ้ยเชื่อใจเถอะนะฉันเนี่ยมือดีขับรถบรรทุกเก่งเฟอร์ เอาละรถบรรทุกพร้อมปฏิบัติการตือดือดือเจ้าซอมบี้แกตายแน่วู้ เฮ้ยซอมบี้สองอย่าปล่อยให้มันรอดกลับไปได้
นี่นายเลียนแบบพวกเราเหรอ
โอ้โห ดูสิรถเอ้ยวู้เอาเงืออะ ฉันว่าฉันไม่ได้จัดการพวกมันแล้วล่ะพวกมันตกลงไปแล้ว
ฉันว่าอันดับแรกนายควรไปลดความอ้วนก่อนนะเจ้าสล็อตไม่จริงอ่ะมันอาจจะเป็นพุงนายก็ได้นี่
ไม่มีทางอ่ะฉันไม่เคยอ้วนขนาดนายอ่ะ เอาล่ะเอาเป็นรถนี่ดีกว่านี่รถดิฟรถดิฟ อืมคันนี้น่าจะโอเคอยู่ ฟรึบเอาละแวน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  ไปเลยพวกเรา เฮ้ยครั้งนี้เราต้องผ่านให้ได้ค่ะถ้าเราผ่านไม่ได้แล้วก็มันจะมีรถอะไรให้เราขับอีกไหมเนี่ยปึ๊บเอาล่ะ โอ้โหลอยมาตอนนี้สลามมาพอดีเลยค่ะลูกเห็บสลาม
เฮ้ยระวังนะระวังนะ เฮ้ยฉันกลัวจังเลยอะ
ไม่ต้องกลัวฉันจะพานายไปรอดปลอดภัยแน่นอนโอ้โห ลูกเห็บสลามโอ้โอ้โห
เน่เน่เน่ฉันเคยรอดจากซอมบี้พวกนั้นมาแล้วนะ แล้วนายใช้รถอะไรเหรอ ฉันใช้รถสีม่วงยังไงล่ะโอ้เฟี้ยวเลย
เฮ้
สุดยอด เขาบอกว่ารถสีม่วงอะมันเฟี้ยวนะหรอ ไม่ร้องก็ไม่รู้นะ เอาล่ะ งั้นเราลองรถสีม่วงดีกว่า รถคันไหนละสีม่วง น่าจะเป็นคันนี้มั้ง ฉันยังไม่เคยลอง โอ้ สวยงามมาก
ดูสิ เป็นรถทรงโบราณ
ค่ะ เจ้าซอมบี้น่าจะแพ้รถโบราณแบบนี้
เอาล่ะไปเลยรถโบราณ นี่ โอ้โห โอ้โห รถอะไรรถรถโอ้โหรถเอ้ย
โอ้ยแม่จ๋าฉันกลัว ฉันกลัว นี่พวกเราจะรอดจากที่นี่หรือเปล่านะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันสาวน้อย เธอจะนั่งรถคันไหนอะฉันขอติดรถไปด้วยได้มา นี่อย่ามาหลีฉันนะ ผู้ชายก็เจ้าชู้ทุกคนแหละ เฮ้ยฉันไม่ได้เจ้าชู้นะแต่ฉันขอนั่งไปด้วย
นี่ มากับสาวน้อยค่ะ เอาละสองคนยังดีกว่าคนเดียว ไปเลย วู้ โอ้โห รถพลิกคว่ำ
เออรถเมล์คันนั้นน่ะ นี่รถเมล์นรกมวยยกล้อ
โอ้โห ข้ามมาได้ค่ะ ดูเหมือนว่ารถเมล์คันนั้นนะคะจะจมไปแล้ว
นี่เธอระวังนี่ด้วยนะ เจ้าลูกเห็บสลามเนี่ย มันทำให้รถของเราแตกละเอียดเลยล่ะ ใช่ใช่ใช่พวกเราเคยโดนมาแล้ว เชื่อมือฉันนะนะฉันทำได้แน่นอน
เอาละอุ๊บโอ้ยทำได้แน่นอนจะเข้าไปในลูกเห็บสลามแล้ว
ฉันเชื่อมั่นในตัวเธอนะ แม่สาวสวย
โอ้โหรถเราตะแคงข้างเอ้ยเอ้ย กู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 โอ้โห
นี่เธอดิฟเก่งมากเลยค่ะ และแล้ว
ว้าว ว้าว ออกออก
นี่นายกระโดดออกมาทำไมเนี่ย และแล้ววันนี้ก็มาถึง นายจะทำอะไรของนายนะสล็อตฉันขอโทษนะที่ฉันทำร้ายนายอะนายทำร้ายอะไรฉันเหรอ ฉันเคยแกล้งนายต่างๆนานา วันนี้ฉันสำนึกได้แล้ว นี่นายเป็นอะไรของนายเนี่ย พูดกันดีๆก็ได้มั้ง ฉันจะเสียสละตูดของฉันเอง วู้ โอ้โห ตูดถลอกเอ้ย นายคิดเหมือนฉันหรือเปล่าเจ้าสล็อตหนึ่ง ฉันก็คิดเหมือนนายนะเจ้าสล็อตสอง ริดสีดวงกำลังจะแตกแล้ว
โอ้ตายแล้ว ตอนนี้เรากลิ้งดุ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 งเลยค่ะ น่าจะไปถึงนะคะเอ้ยเอ้ยตรงนั้นมีน้ำกรดสลาม น้ำกรดสลาม เยอะเยอะเยอะอย่าเข้าใกล้มันอย่าเข้าใกล้มัน เอาละเฮ้ยรอดพ้น รอดพ้น รอดพ้น
กระดึบกระดึบกระดึบค่อยๆกระดึบไปค่ะ
ฟืบ เด้งตรงนี้อ้าวอย่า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  ฮึบโอเค ได้อยู่ ผ่านซอมบี้ แล้วก็กระเด้งไปเลย กระเด้ง กระเด้ง จุ๊บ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 วู้ฮู้
และแล้วพวกเราก็ทำสำเร็จ นายนี่มันเก่งจริงๆเลยนะ ฉันต้องขอขอบใจตูดของนายอืมไม่เป็นไรหรอก แต่ถ้าจะให้ดีอ่ะ นายช่วยพาฉันไปทำแผลด้วยเถอะ แสบเหลือเกิน ฉันไม่มีตังค์พานายไปหาหมอหรอก ฉันต้องเอาเงินไปซื้ออาหารสล็อตน่ะ เฮ้ย นายนี่มันขี้งกจริงเลย เดี๋ยวก็ตายไม่รู้ตัวหรอก เอาเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บ achievement ตรงนี้หน่อยดีกว่านะคะ จะมีที่พักผ่อนหย่อนใจซะด้วยสิ เฮ้ย ผ่านซอมบี้มาได้แล้ว ฉันก็มีความสุขแล้วล่ะ ว่าแต่เกาะนี้จะมีใครมาช่วยเราหรือเปล่าเนี่ย เออ ดูจากสภาพแล้วแล้วก็ ไม่มีหรอกเพื่อน ใครมาที่นี่นะก็แห้งตายทุกคนแหละเนี่ยเพื่อนฉันเพิ่งตายไปเมื่อสองสามวันที่แล้วเอง โอ้พระเจ้าช่วยเป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้เนี่ยชอบกันหรือเปล่า
โอ้พระเจ้าช่วย
ถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่แป้งด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ฉันว่าเราเดินบนอากาศไปเรื่อยๆเลยดีกว่าเนาะ อืม ก็ยังดีกว่าแห้งตายอยู่ที่เนี่ยไปกันเถอะ แฮมน้องๆ คนไหนที่อยากดูคลิปใหม่ๆของพี่แป้งก่อนใครนะคะ ก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ให้พี่แป้งตรงนี้เลย แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ นั่นก็คือการกดที่กระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ รับรองเลยว่าพี่แป้งลงคลิปปุ๊บ น้องๆ จะได้เห็นคลิปปั๊บทันทีเลย ใครยังไม่กดเนี่ยนะคะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะ กดเลยกดเลยกดเลย จะได้ดูเป็นคนแรกๆเลยเนาะ